สบายดีทุกคนสบายดีทุกคน,กคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องวไหนเนาะคือมื้อนี้ทุกคนคลิปนี้เนาะขยิพาทุกคนไปหลักหมะสุมโบเขาจะมากินอยู่ในสวนสวนกระเล้วก็สวนมันเนาะตอนนี้เทียงอยตอนเทียงขิพาทุกคนไปหลักไปหลักหมะสุมโบ <c oughs> ตอนนี้อิงอยู่บนเก่านะทุกคนเนาะ เจอโควิดไปใช้บุได้นะทุกคนล็อกดาวน์ล็อกดาวน์เขตแขวงแล้วก็เมืองบาดแต่ยู่แต่ในสวนในสวนในป่าทุกคนเนี่บุได้ไปใช้ช้ำเราจะไปให้คลิปนะขื่นผู้ขื่นผ้ายางเลาะนะให้เบิ้งกับบุได้ไปช้ำกับขอโทษข้อภัยหลายเดียทุกคนเด้อก็เลยว่านะเป็นจริงได้ใช่ไหลักสมัวไปสู่นนี้ลักสมัวไปให้ ภาพเป็ักสิะูก่อนสีขาวสีขาวซวนข้าเจ้านะั่นทุกคนตอนนี้เนาะสวนกระพี่เนี่ยเห็เบัง้งทุกคนขอจิพาทุกคนมาหล่อบุญเนาะสวนกระพีนี่ยนะทุกคนทั้งล้างก็คือเป็นกกกระพีเนาะเด็กทุกคนกกกระพีลายคนจะเคยเห็นหลายคนก็ไม่เคยเห็นเนาะอันนี้ ให้ยามามกีกับบริเกย์ดอกนี่บอกเขาอยู่อันนี้ก็เป็นสวนมันเนาะสวนมันที่เสียหน่ะกุ๊บผสมโอ้โหนี่นี่ทุกคนเห้หลับไปชิมคนอยู่ปะอันนี้เป็นโกโกเพีเนาะผสมโอ้ยหมากใหญ่แท้ นี่กโกก้าเพย์นะทุกคนอันนี้โกกะเพย์อันนี้กุ้งสมโอแล้วบอกไม่เอาสมโอโมเมนบ์นัวองสมโอโมเมนต์แสมจอกบะหมาข้างนี้เถอะปะน,นี่คือปลากระเพยนะทุกคนลงมาอยู่ปลากระเพยอันนี้เนาะสมโอเป็นหมากบูตุงตองอยู่ อันนั้นทุกคนเนาะห้าสิแมน่น้มักสุมโอ้บันนี่อันนี้ก็ทอเนาะเอาทอแม่นเนาะสุมโอก็จะทึงทึงวะเนาะเด้อกระทึ้งถึงแจกวดมันแล้วนี่มรือแมลงบักนึงบางช้าง โต๊ะคือว่าว่ะอู้บุลนบุลนบุลนว่ะโยู่ชื้อชือเฮ้ยบุลนโอ้้หย,ยังบุลนอ่ะอันนี้ลุนมาฮันก็ลุนไงแต่วะ

แตกปะวะนี่ลักสมโอห้ห้เจ้าฮึหอมหอมนี่อันนี้ก็คือมักสมโอนี่ทุกคนเอาละสูงมาสองมาร นี่มีสองหมากให้ซัวตอนเนาะให้สัวอีกนั่นทุกคนห้าสิหาเหลือกหมากแดงก่อนนี่นะทุกคนควโอเคเนาะตอนนี้ฮาก็ได้มุนโสมัวมาเรียบร้อยแล้วได้หกหน่วยเนาะตัวนี้หมากใหญ่ตัวนี้หมากน้อยพอดีนะตัวนี้เนาะโคมูเนาะจักมันจะมีหนวนหรือบ่มีโอเคทุกคนตอนนี้ฮาก็ได้ลัก เว้ยมันหลักเอามาขอหมักสมโบร่างกินเนาะกินสมคืออยากกินสมนะทุกคนนี่แหละสมโบรักง่ายจากซ้ำม,มันหัวปุแล้วโอเคนะทุกคนคลิปนี้ก่ะวนนันไหนจะขอจบลงทงนันทีเน,ะน,น,นาเนะเดี๋ยวพอคันคลิปหนาโอเคเนาะเป็นจังครกบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำใจเน่ะเดี๋ยวพอคันคลิปหนาเนาะ ว่าฉีไปปาดอันนี้ให้กินกะมันก็คือสิเฮิงพวดเพราะว่าเขายังสิไปมื่อหนาต่อเนาะก็เลยสิจบทันทีเดี๋ยวมื่อหนาจะมากินหมกสมโบเดี๋ยวสิพามากินมสมโบไม่เนาะอีกอย่างหนึ่งพ่นกะสิโต๊ะเลยทุกคนกะสิจบคลิปทันทีเนาะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนใจให้เด้อเดี๋ยวพอคลิปหนาโอเคเนาะพอคลิปหนาทุกคนบ๊ายบาย